ไม่อยากให้เค้กมาเมื่อวาน <laughs> อันนี้ปั่นเองนะคะวิปครีม กาแฟ อืมอร่อยไหมคะ
Hm.
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน ตอนนี้เรานั่งอยู่ในบ้านหลังน้อยนะคะ บ้านน้อยในสวน นายช่างก็ติดกระจกติดอะไรแบบ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เหลือระเบียงข้างหน้าเนาะ มื้อนี้เดี๋ยว <laughs> คุณหนิงสิพาทุกคนไปเล่น ปกติแล้วนะคะ มันจะเป็นเทศกาล Ostern เนอะหรืออีสเตอร์เนาะเขาจะให้เด็กๆนะคะผู้ พ่อแม่ก็จะเอาแบบไข่ไปซ่อนในสวนนะคะ แล้วก็ให้ลูกไปหาเนาะ อันบ้านคุณหนิงก็บ่มีลูกนะคะ <laughs> เราสองคนไม่มีลูก คุณหนิงก็มักเล่นเล่นกับนายช่างแบบนี้นะคะ คือจังแบบหาเห็ด <laughs> มันลุ้นมันม่วนเนาะ ก็เลยบอกบอกนายช่างว่า เอาไข่ไปซ่อนแน่ที่รักเท้าเอาไปซ่อนให้แน่เดี๋ยวสิได้เล่นได้หามวนๆจังสินะ ก็เลยเดี๋ยว พาทุกคนไปหานายช่างบอก ตอนนั้นคุณหนิงขึ้นไปอาบน้ำเนาะนายช่างเลยบอกว่า ไป ไปหาไข่ในสวนมาจ้ะ <laughs> นะที่รัก
Ja, kommt.
Sag mal wo.
Hm, im Garten wohl.
<laughs> อยู่ไหนอ่ะ
Hm?
อยู่ไหน
Hm.
<laughs>
Kann man nicht sehen von hier.
มาเล่น ไปหาไข่ ก็จะหาเห็ดมวนๆนะคะทุกคนไปไปหาไข่กับครูหนิงค่ะไป ว่าสิหาพ่ออยู่หม่องไหนเนาะไปเสียงไว้หม่องใดนะ <laughs> ไปเอิ้งกัน เจ็บปะ
Hm.
อือ พูดบิ
Ah.
อยู่หม่องใดเนาะนี่เนี่ยเพิ่ง แนวใส่ไข่ ที่รักจ๋าไปซ่อนไว้หม่องใด ลมก็ค่อนข้างแรง สวนก็กว้างๆแล้วค่ะ <laughs> เอาไปเสี่ยงไว้ใส่เนาะเนี่ยเนาะ <laughs> ไข่ทองคำ ไข่ <laughs> โอ้ยสตา <laughs> เอาไปเสี่ยงไว้ใส่ที่รักจ๋าอยู่ไหนอะ ฮะ หา <laughs> อยู่ใส่ อยู่ใส่มาทุกคนเห็นบ่เห็นไข่บ่ เห็นไข่ไหมคะ อยู่ไหน ฮะ ไข่น้ำเจ้าเนี่ย <laughs> ก็อยากหัวโอ้นี่ <laughs> นี่นี่อันมาพอแล้วหน่วยแรกนี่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  ไข่ฟองที่หนึ่งโอ้ย ฟองที่หนึ่งไข่ช็อกโกแลตนะคะนี่ ฟองที่สองอยู่ใส่เนาะ อยู่แนวใดเนาะ หาซอยกันทุกคนจ๋าอยู่ใส่เนาะไข่ โอ้นี่ นี่เห็นบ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 ่ ตาดีแท้โอ้ยตาดีแท้ <laughs> ได้แล้ว ได้แล้วจ้า ไข่ฟองที่สองคือบ่มีเงินแน่นอนแน่เนาะ นี่ ฟองที่สองได้มาแล้วจ้ะ หัวกับฟูฟูนะ <laughs> สาผมเราเป็นสินะ ผมคู่หนึ่งฟูฟู ปะไปหากันต่อเฮา ไข่ฟองที่สอง นั่นนะ <laughs> อุ้ยเจินเทินอยู่นะเห็นปะคะหน่วยที่สาม ตาดีแท้ละอยู่กับทิวลิปเนี่ยค่ะ ที่รักได้แล้วสามหน่วย ได้ไข่สามหน่วย ที่รักจ๋า อยู่ใส่อีก อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะไข่จ๋า เสี่ยงไว้ใส่ละเท่า เท่าจ๋า เท่าจ๋า <laughs> ออกมาเลย โวเอสตาอยู่ในพุ่มนี่บ่ ในพุ่มนี่บ่ งูตอดซะ <laughs> งูตอดซะ ใส่ละทีละ <laughs> นี่ ฟองที่สี่ ได้มาแล้ว ไข่ทองคำ อยู่ใส่อีกค่ะ อยู่ใส่อีก ใส่อีกที่รัก โอ้ มีเงินไหนนะเนาะ อยู่หมองใดล่ะ อยู่ไหน อะอยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ โอ้ยไปเสี่ยงไว้ทั่วทีบซะเนาะ ให้หายากแท้ นก นก อยู่ไหนจ๊ะ โอ้ยต้นบักย่อมค่ะ กำลังเป็นดอก บักย่อมสิเป็นดอกแล้วเด้อ ราสเบอร์รี่ค่ะ อยู่ไหนล่ะ ได้สิบหน่วยแล้วจะได้รางวัลค่ะ ได้ละ โอ้ย ไม่มี
Warm, warm.
ฮะ บอม
Wärmer,
ฮะ
wärmer,
แวะมา
wärmer,
แวะมา
wärmer, wärmer, wärmer,
ไหนล่ะ
wärmer, wärmer,
ฮะ
wärmer.
แวะมา ไหนล่ะที่รักโอ้ พ่อเงิน มีเงิน ทุกคนจ้ามีเงิน เงินได้เงินน้ำหมอได้เอาเงินมา มัดไว้อยู่ น้ำต้นแอปเปิ้ล เมื่อเอาอย่าง อย่างได้เงิน ได้เงินเลยได้เงินได้เงิน ทุกคน ยี่สิบยูโรพุ่นเน่เนี่ยยี่สิบยูโรพุ่นนะอุ้ยแบ่งยี่สิบ เกือบแปดร้อยบาทพุ่นแน่เนี่ยอุ้ยเงินเหียเงินเหีย เกือบแปดร้อยพุ่นนะเนี่ยได้เงินได้เงิน มีเงินพร้อมโอ้ยหายก่อนโอ้ยมีแหงละบาทเนี่ย มีแหงได้เงินนะ อยู่ใส่อีก มีอีกไหมนอกไหม
Ja, bestimmt.
โซ มีอีกว่าสั้น ยี่สิบได้ยี่สิบ ที่รักจ้ะขอบคุณค่ะ อยู่ใส่อีกล่ะเท่า ใส่อีก โอ้ยดอกลูกแพรจ้ะ ฮะ อะไร ดอกลูกแพรไงนี่บลูชน เบิร์นบลูอ้าย ไอ้ไข่ได้ไข่หน่วยที่หาแล้ว ได้ไข่โอ้ยหาหน่วยกับเงินยี่สิบ ได้ไข่หาหน่วย หาต่อหาต่อ มันผูกไว้อีกน้ำต้นใหม่บ่เงินเนี่ย อ๋อทูดเวที่รัก ทูดเว โอ้ยได้ว่า อยู่ใส่แล้วว่า อยู่ใส่ อยู่ใส่อยู่ใส่ผูกไว้อีกบ่เงิน ผูกเงินล้านไว้ น้ำต้นใหม่บ่ โอ้ยใส่ละมีดอกน้ำเนี่ย มี มีออก ฟันซอยดาวเนี่ยเอาเงิน อยู่ใส่ อยู่ใส่ ที่รัก อยู่ใส่อีกล่ะ ฮะ อยู่ไหน อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะบอกมาสิจ๊ะ บอกมาสิจ๊ะ อยู่ใส่ละจ๊ะ ช่างเจ็บขา ที่รักเท่าแล้วสิ เท่าแล้วละเท่าว้ายนี่ อุ้ยหน่วยที่หกหน่วยที่หกหน่วยที่หกไข่สม เอ้ยไข่ทองคำ ไข่ทองคำได้แล้วหน่วยหกนอกแวะ ฮะ นอกแม่เก๋ ที่รักเอาเงิน เอาเงินล้านห้อยไว้ใส่จ้า เงินเงิน อ้า ว่าเอาเอากระต่ายมาซ่อนไว้ จ้าอี กระต่ายก็มา กระต่ายช็อกโกแลตค่ะทุกคนอุ้ยได้แม่มันแล้วนะ ไข่ได้หกฟองแล้วค่ะ ได้กระต่ายกับเต่า <laughs> อยู่ไหนอีกคะที่รัก ฮะ ฮะ <laughs> ก็หมายัง เสียที่รัก ที่รัก ฮะ เฮ้ยเฮียนอกไอ้ <laughs> หน่วยที่เจ็ดหน่วยที่เจ็ดนี่นี่ไข่ฟองที่เจ็ดโอ้ยลมกับพัด พัดแต่เนาะพัดเงินมาแน่เนาะ พัดเงินล้านมาแน่ ก้มหาหยังล่ะเท่า ก้มหาหยัง หาอะไร ฮะ มีเงินเหรอ หาอะไร
Suche Samen.
ยะ โอ้ยนอกไอ้ หน่วยที่แปดหน่วยที่แปดแล้วทุกคนจ้า ไก่พ่อมีจักหน่วยล่ะ อาที่รักวีฟีไออะไหนนอกอะบอยส์นอก นี่เหรอ ไอ้งั้นไหม <laughs> มีใส่ มีสิบหน่วยจ้ะ โอ้มันหลายหน่วยใช่ฮะ ฮะ ตุดเว ใส่ละ ไว้ถึงต้นใหม่บ่ <laughs> อยู่ใส่ อยู่ไหน อยู่ไหนล่ะ ว้าย อยู่ไหน ผูกไว้น้ำมันนี่บ่ ฮะนกแม่แก มันหยังน่ะ โอ้ยเนาะ <laughs> บักลูกพั่มเหี่ยวว่ามันเงิน โอ้ยเนาะ ว่าผูกไว้อีกเนี่ยบ่เงินเนี่ยเนาะ ใส่ละ ไปใส่ละ ต้นบักแอปเปิลนะคะเนี่ยที่รักบอกมาเร็ว โบ โบสตาฮะ ห้ามนัวอักนี่ไอ้อะนี่แม่แล้ว เงิน เงินนี่แล้วนี่ ได้เงินอีกแล้วค่ะได้เงินอีกแล้ว
Soll nicht dieses Jahr.
โอ้ยลูกแพรออกดอกเป็นเงิน ผูกไว้ดีแท้ มึงโดนเราเพิ่นพับปุ่นนะโอ้ยสวยดาวได้อีกยี่สิบแล้วเป็นสี่สิบอู้ได้เงินพันกว่าบาททุกคนจ้าเป็นตะเล่นอยู่ตัวเนี่ยโอ้ได้อีกแล้วโอ้ยได้ไข่เป็ดหน่วยกับกระต่ายเย้ได้เงินพอดีละขอบคุณค่ะ
ครับ
ฟาเบียเล่นขอบคุณนะคะ ดังกระชืน นี่ ของเก๋ เมียอยากเล่นหนังก็เล่นน้ำโอ้ยได้ทั้งเงินได้ทั้งช็อกโกแลตไปแล้วค่ะทุกคน มีอีกแน่เนาะหอยไว้ใส่อีกล่ะ ไปหาก่อน ไปหาในลิ้นซักก็สิได้เงินอยู่ <laughs> ได้ทั้งกระต่ายน้อยช็อกโกแลต ได้ทั้งไข่ ได้ทั้งเงินเด้อจ้า ไปแล้วได้เงินแล้วไปกินขนมก่อน